ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายครับ วันนี้ช่องภูไทรถไถทำกิน ก็สิมาไขข้อข้องใจครับนี่ รถมานำกันสามคันครับ แต่ว่าโซกันไปโซกันมาอยู่ครับพี่น้อง ว่ารถนี้รวมอุปกรณ์หน้าหลังนี่จักมันหนักเท่าใดครับ เขาก็ว่าแต่ตัวรถ 2 ตันเอ็ด 2 ตันเอ็ดเนาะ อันนี้ก็เลยค่าลาค่าสั่งครับ ก็เลยเรามาโซกันเบิ่ง มันก็บ่แล้วครับ บาดนี้สิมาขึ้นตาชั่งให้เบิ่งเลยเด้อครับนี่ อันนี้ MU 49 ครับนี่ สิหนักเท่าใด ตัวนั้นนั่น 3.50 นิวฮอลแลนด์ แล้วก็ตัวนี้ซูเปอร์โฟร์ครับ ไอตีนโตนี่สิหนักเท่าใด ใบมีดกับผานหลังครับ รวมตัวรถนี่ แต่ละคันนี่ครับ เอาให้เบิ่งกันครับนี่ เอาสิเอา MU นี่แหละครับ ขึ้นก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย ติดตามเด้อ ครับ มาเบิ่ง MU สิขึ้นตาชั่งไงครับนี่ มันสิหนักเท่าใด นี่ครับ มาขอชั่งมันลานเขาเพิ่นนี่แหละครับ <laughs> เอาครับนี่ MU 49 ครับนี่ มันสิหนักเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ 00
3 ตัน 3 3 ตัน 3 3 ตัน 2 50
นี่ครับ 3 ตัน 245 ครับนี่ นี่แหละครับนี่ MU 49 นี่ครับ เอาครับ เบิ้งซูเปอร์โฟร์เด้อครับ เด้อ บ้านนี้เด้อ มันยังไขข้อสงสัยครับ นี่ <laughs> นี่ครับ สันมันก็บ่กระจ่างเนาะครับเนาะ เฉพาะตัวรถนี่กับอุปกรณ์นี่ครับ เอาเบิ่งครับ
5 ตัน 100
5,120 ครับตัวนี้ครับ 5,115 ครับนี่ เอา เอาครับ ครับ กล้องอยู่ทางไหน
อ้าว คันที่สองผ่านไปนะครับ คันที่สองผ่านไปนะครับ คันที่สามกำลังมาครับ ตัวรอ ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจักตัน3 ตัน 3 ตัน 225 กิโลนะครับ1,300
คือผู้บนนี้เนาะโอ้เครื่องมันทำงานเนาะ
แม่นเครื่องทำงาน
เอาครับนี่ครับอันนี้มันเป็นของ 3.50 ครับ นักกระซูซีกันครับนี่ ครับ MUC เก่าครับ เอาคือสิไขข้อสงสัยแล้วนะเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้แล้วครับเด้อขอเปรียบเทียบน้ำหนักใส่กันครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องภูไทรถไถทำกิน ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ